หลังจากเกิดเหตุปะทะระหว่างกองกำลังทหารกัมพูชาและไทยบริเวณภูผาเหล็ก พลานหินแปดก้อนจังหวัดศรีสะเกษตั้งแต่วันที่ เจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ แล้วก็มีการลุกลามไปในหลาย ๆ จุดตามแนวชายแดนนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ก็สั่งให้ทุกหน่วยงานดูแลผู้อพยพในศูนย์พักพิงอย่างเต็มที่ค่ะ พร้อมกับให้ปภเตรียมเงินเยียวยาประชาชนตามหลักเกณฑ์เดิม โดยกรมบัญชีกลางอนุมัติขยายวงเงินทดลองราชการให้จังหวัดบุรีรัมย์ สุรินทร์และศรีสะเกษจังหวัดละ หนึ่งร้อย ล้านบาท เพื่อช่วยผู้ประสบภัยฉุกเฉินนะคะ ด้านศูนย์แถลงข่าวร่วมก็ยืนยันว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายโจมตีก่อนนะคะ และไทยก็จำเป็นที่จะต้องตอบโต้เพื่อปกป้องประชาชนและอธิปไตย ภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศแล้วก็หลักมนุษยธรรม ส่วนการดูแลผู้อพยพกระทรวงสาธารณสุขก็ได้มีการจัดเจ้าหน้าที่ดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และก็ส่งทีมลงพื้นที่ดูแลสุขภาพกายใจ ขณะเดียวกันทางกระทรวงศึกษาธิการก็ปิดโรงเรียนชั่วคราว เก้าร้อยเก้าสิบ แห่ง และเปิดโรงเรียนเป็นศูนย์พักพิงอีก ยี่สิบสอง แห่งค่ะ